หน้า 25 ขวดน้ำเต้นรำ บูรณาการทักษะทางเทคโนโลยี ถ้าต้องการให้ขวด2ใบ ติดกันเมื่ออยู่ในน้ำ จะทำอย่างไร เมื่อพบคำตอบจากการลงมือทำแล้ว เขียนเครื่องหมายถูกทับภาพสิ่งที่ทำให้ขวดติดกัน เด็กๆลงมือทดลองพร้อมกับคุณครูหรือผู้ปกครองนะคะ เราต้องการให้ขวดติดกันแบบนี้ จะใช้สิ่งใดคะ ทำให้ขวดติดกันได้ ยางรัดของ ดินน้ำมัน กรรไกร ดินสอ ยางรัดของช่วยรัดขวด2ใบให้ติดกันได้ ดินน้ำมันช่วยยึดขวด2ใบให้ติดกันได้ กรรไกรทำให้ขวด2ใบติดกันไม่ได้ ดินสอทำให้ขวด2ใบติดกันไม่ได้ พบคำตอบแล้วเขียนเครื่องหมายถูกทับภาพเลยค่ะ ยางรัดของ ดินน้ำมัน โอ้ เก่งจัง ทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ